มะเร็งต่อมลูกหมากเป็นมะเร็งที่ไม่แสดงอาการในระยะแรก การจะรู้ตัวว่าเราป่วยด้วยโรคนี้หรือไม่ ชายไทยทุกคนเมื่ออายุก้าวเข้าสู่วัยเสี่ยง คือมีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาค่า psa ค่ะ
การวินิจฉัยของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยแรกเริ่มทีเดียวก็ต้องเจาะเลือดหา psa ถ้า psa สูงผิดปกติก็ต้องดำเนินการต่อไป ขั้นต่อไปก็คือต้องให้หมอที่เขามีความชำนาญใช้นิ้วมือ ล้วงเข้าไปในทวารหนักเพื่อไปคลำต่อมลูกหมาก ให้ดูว่าต่อมลูกหมากมีก้อนเนื้อไตแข็งหรือขรุขระอะไรหรือเปล่า ต่อมโตมากหรือเปล่านะ ถ้าต่อมขนาดปกติเนี่ยนิ้วมือจะบอกอะไรได้ไม่มาก ถ้าโตมากๆพอจะบอกได้เล็กมากๆพอจะบอกได้หรือถ้ามีก้อนไตแข็งก็บอกได้แน่นอนที่สุดนะเพราะว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเวลาเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นจากผิวข้างหลังถ้ามันโตมากๆเนี่ยเอานิ้วเข้าไปกดปั๊บก็จะเจอทันทีว่าเป็นเม็ดไตแข็ง นั่นก็เป็นขั้นตอนแรก พอถึงตอนนั้นว่าสงสัยอาจจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากขั้นต่อไปคือต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเนี่ยทำได้2วิธี หมอส่วนใหญ่ ในประเทศนี้และส่วนใหญ่ในสหรัฐด้วย เรียกว่า 99% ในประเทศนี้ 99% ใน 1% เนี่ยคือหมอที่ทำให้เหมือนคนอื่นครับ 99% เนี่ยเขาจะใส่อัลตราซาวด์เข้าไปในทวารหนัก แล้วแทงเข็มแนบกับอัลตราซาวด์ เข้าไปในต่อมลูกหมากจึ๊กจึ๊กจึ๊กแบบนี้นะแล้วเข็มเขาเรียก biopsy needle มันก็จะดึงเนื้อเยื่อออกมาการเจาะผ่านทวารหนักเนี่ยค่อนข้างจะอันตราย ถึงแม้หมอเขาจะเตรียมการอย่างดี ด้วยยาปฏิชีวนะก่อน ขณะทำหรือหลังทำไปแล้วเนี่ย ในทวารหนักเนี่ยมันมีเชื้อจุลชีพแบคทีเรีย E. coli เวลาเอาเข็มแทงเข้าไปเนี่ยบางทีมันจะเอา E. coli เนี่ยเข้าไปในต่อมลูกหมากด้วย หรือเข้าไปในระบบเลือดเลี้ยงต่อมลูกหมากก่อนที่จะถึงต่อมลูกหมาก 20-30% ของคนไข้ที่เจาะ ต่อมเนื้อเยื่อของต่อมลูกหมากไปตรวจ ผ่านทางทวารหนักเนี่ยจะติดเชื้อความเสี่ยงสูง ถ้าติดเชื้อเนี่ยถ้าเชื้อเข้าไปในระบบเลือด general circulation เนี่ยคนไข้จะหนาวสั่นถ้าไม่รักษาทันการถึงชีวิตได้ ขั้นต่อไปก็คือถ้าเผื่อเนื้อเยื่อที่เจาะมาเนี่ยมันเป็นชนิดโตเร็ว ไอ้ตัวเลขที่หมอพยาธิวิทยาเขาอ่านออกมา ไม่ใช่6แล้วเป็น7หรือ8หรือ9หรือ10อะไรเงี้ย โอกาสที่มะเร็งมันจะแพร่ออกนอกต่อมลูกหมากก็จะสูง เราก็ต้อง ทำการวินิจฉัยต่อโดยการส่งคนไข้ทำ CT scan ของพร่อง ช่องท้องและช่องเชิงกรานนะ CT scan เนี่ยจะบอกได้ว่าจะมีต่อมน้ำเหลืองโตหรือเปล่า เพราะมะเร็งต่อมลูกหมากระยะแรกเริ่มมันแพร่ไปเนี่ยมันจะไปที่ต่อมน้ำเหลือง ถ้าต่อมน้ำเหลืองโตผิดปกติก็อาจจะแนะบอกหมอได้ว่าคนนี้อาจจะมีมะเร็งแพร่ไปที่ต่อมน้ำเหลือง แล้วก็อาจจะทำโบนสแกนด้วยเพราะว่ามะเร็งขั้นสุดท้ายของต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะชอบไปที่กระดูก ถ้า bone scan ออกมามีจุดดำๆอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่เป็นไขข้ออักเสบ หรือเขาเรียกว่า arthritis ถ้าอายุมากๆคนไข้ก็มี arthritis ถ้ามีจุดดำๆที่โดยเฉพาะไม่ใช่ที่ข้อต่อนะอย่าง ที่ขากระดูกขาอ่อนเงี้ยกระดูกสันหลังเยอะๆอย่างเงี้ยก็น่าสงสัยว่ามันอาจจะแพร่ไปที่กระดูกแล้ว หรือถ้าเผื่อตอนตรวจครั้งแรกเนี่ยมีก้อนเนื้อไตแข็ง อยู่ในต่อมลูกหมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้ๆส่วนบนของต่อมลูกหมาก ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยโอกาสที่มะเร็งจะแพร่ไปที่ถุงเก็บน้ำอสุจิเนี่ยสูง หมอก็จะส่งคนไข้ไปทำ MRI ด้วย MRI มันจะให้รูปภาพออกมาได้ชัดเจนกว่า CAT scan CT scan จะบอกได้ว่าโอกาสที่คนไข้คนนี้มีมะเร็งแพร่ไปนอกต่อมลูกหมากแถวๆนั้นมีหรือยัง อันนี้ก็เป็นการวินิจฉัยเบื้องต้นก่อนที่จะตัดสินใจทำการรักษา
หากรู้ตัวว่ามีข้อสงสัยในมะเร็งต่อมลูกหมาก สามารถติดต่อโรงพยาบาลจุฬารัตน์ได้ทันที เรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงค่ะ